นิคมอุตสาหกรรมบางปู
อืม
มีการปิดโรงงานปิดสาขานะครับผมคือเมื่อวานนี้เราได้ทำข่าวเสนอไปแล้วแหละเนี่ยนะฮะบริษัทแมริกอตนะครับจิวเวลรี่เป็นบริษัทที่ผลิตจิวเวลรี่แบบเทียมอ่ะ
อือหือ
อ่ะฮะ นั่นนะฮะเนี่ยก็ประกาศปิดสาขาที่บางปูนะครับเพื่อที่จะต้องการให้คนเนี่ยไปรวมกันอยู่ที่สาขาจังหวัดอยุธยา
อืม
อ่า โดยทางบริษัทเองเนี่ยก็บอกว่าเพื่อต้องการที่จะลดต้นทุนอะไรอย่างเงี้ยลดต้นทุนการผลิตให้ไปอยู่ที่สาขาใดสาขาหนึ่งเลย
ค่ะ อือหือ
นะฮะเพื่อที่จะ save ค่าใช้จ่ายอ่ะพี่ต้า
อ่า
อ่ะนั่นแหละคือจุดประสงค์นะครับแต่ว่าเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้ทิ้งนะไม่ได้ทิ้งอ่าคนใช้แรงงานนะครับหรือว่าพนักงานนะฮะแต่เนื่องจากว่ามันไกลไงจากบางปูไปอยุธยาบางคนเขาก็ไม่สะดวกนะครับ
ค่ะ อืม อ๋อบางบางคนเขาพักที่นี่ใช่ไหม
อ่ะเขาพักที่นี่เขามีครอบครัวที่นี่เลยนะครับ
เออเขาพักที่นี่ อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นก็เลยไม่สะดวกที่จะย้ายอ่ะอันนี้คือภาพบรรยากาศนะครับ อันนี้คือเป็นภาพจากพนักงานนะครับผู้ใช้ Facebook ชื่อดารินกาดาริกานะครับภูภูมิลาอืมเนี่ยนะฮะคนคนที่เป็นผู้ชายใส่เสื้อสีน้ำเงินเมื่อสักครู่เนี่ยคือผู้บริหารนะ
ภูมิลาค่ะ เออเออ อ๋อเหมือนมาส่งด้วยใช่ไหมส่งพนักงาน
เออคือผู้บริหารใช่ครับนี่คือบรรยากาศหลังเลิกงานซึ่งเป็นวัน
เรียกว่าวันสุดท้าย
วันพุธที่ผ่านมาอืม
วันสุดท้ายของการทำงาน
ใช่ครับคือแต่ว่าผมได้ไปคุยกับพนักงานมา
ค่ะ
ว่าเออมีการรู้ล่วงหน้าหรือเปล่าว่าบริษัทสาขานี้จะมีการยุบไปอีกจังหวัดหนึ่งอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า
โอ้ยดูเขาโบกมือบายบายกันสิ
รู้มาก่อนหน้านี้ตั้งแต่เดือนธันวาแล้ว
อืมโอ้ยดูพี่เขาลากัน
อืม นะอ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันก่อนไหม
อืมได้ได้มากล้องเปิดมาเลย
ครับผม
รอสักครู่นะคะ
ค่ะได้อ่ะดูภาพสิโอ้ยดูพี่เขา
อ่ะรอสักครู่นะครับ คืออัน
ชีวิตที่
ลากัน
นี้คือ
มัน
เหมือนมัน
เป็นภาพ
มากกว่าอยู่
ก็อยู่กัน
บรรยากาศอ่ะ
บ้านไงคะ
มานาน
เนี่ยนะฮะ
บริษัท
อืม
ยิ่งเมื่อก่อน นะมากกว่านี้อีกก็คือทำมีโอด้วยพอเราจะกลับบ้านก็สามทุ่มอะไรประมาณเนี้ยมันก็จะมีอะไรที่แบบว่าอยู่ที่นี่เยอะฝ่ามันก็เลยเหมือนผูกพันมากกว่า
อืม ครับ
เพราะที่นี่เขาดูแลดีอะค่ะ
อืม ไปให้รวมกันที่อยุธยาเนี่ย เรารู้สึกยังไงบ้าง?
อันดับแรกเลยนะคะตอนแรกก็ ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นนะคะ
เพราะอะไรครับ?
เพราะ เพราะ เพราะที่นี่อยู่แล้วมีความสุขอะค่ะอยู่แล้วดีไม่ว่าจะเป็นผู้บริหาร หัวหน้างานเราซุปเปอร์ของเราเพื่อนร่วมงานของเราดีกับเราอะค่ะเราก็เลยรู้สึกว่า
อืม
ถ้าเราไปจากตรงนี้แล้วเราไปอยู่ที่อื่นคงจะไม่ได้ดีอย่างนี้ไงคะ
อืม
เพราะที่นี่เขาดูแลเราเหมือนบ้านหลังที่สองเราจริงๆ
อือฮึ
เหมือนเราไม่ใช่พนักงานเหมือนเรา เป็นคนครอบครัวของเขาอะค่ะ
เออ เขา
มันไปไม่ได้ค่ะเป็นเป็นที่ตัวเราเอง
อืม
มันไม่ได้เกี่ยวกับบริษัทมันเป็นที่ตัวเราเองที่เราไปกับเขาไม่ได้เพราะบริษัทรองรับเราอยู่แล้วให้เราไปอยู่แล้ว
อืม ครับ
อืมแต่เป็นที่เราที่เราไปไม่ได้
อืม แล้วตอนนี้พอมีช่องทางบ้างยังว่า อยากจะไปทำอะไรต่อ อะไรอย่างเงี้ย?
ก็ยังมองหาช่องทางอยู่อะค่ะ
ใช่
นี่คือเสียงของพนักงานนะครับพี่คนนี้เขาบอกว่าเขาทำงานมาห้าปี
พนักงานเหรอไปคุยมา
แต่สาเหตุที่หันหลังถ่ายให้เราคือเขาบอกว่าเขินนะไม่ใช่อะไรแบบไม่ไม่ใช่ว่าไม่อยากเปิดเผยแล้วแต่เขิน
ค่ะ เขิน ไม่กล้าออกกล้อง
ไม่กล้าออกกล้องแบบเห็นหน้ากล้องแล้วแบบคุยเกรงอ่ะอ่า
เอออาจจะเกรงอาจจะเกรง
แล้วทีนี้แกก็เลยบอกว่าทำงานที่นี่มาห้าปีแล้วนะครับผมบางคนเนี่ยเพื่อนบางคนอยู่มายาวมากถึงยี่สิบปี
ค่ะ อืมเนี่ยเขาอยู่กันมานานเนาะ
คือที่เนี่ยเขาบอกว่าอือหือใช่พี่ต้าแล้วมันเกิดความผูกพันไง
เออเหมือนมันอยู่ด้วยกันเพราะว่าอะไร เขามันด้วยความโรงงานเนาะ
อืม
ตื่นแต่เช้าเข้าโรงงานอยู่กันทั้งวันจนเย็นมันก็เหมือนใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันทั้งวันอะกล้องแล้วยี่สิบปี
ครับ นั่นแหละ อ่ะยี่สิบปีห้าปีหกปีก็เยอะเหมือนกันนะครับผ่มเพราะฉะนั้นเกิดความผูกพันทั้งเพื่อนทั้งหัวหน้างานโดยเฉพาะที่สำคัญคือเขาบอกว่าหัวหน้าห
เออใช่ไหม ใช
ชีวิตัที่มันมากกว่า
วหน้าที่นี่ใจดี
อ
อยู่บ้านนะคะบริษั
นะครับ
ืม
ท
และเมื่อได้รู้ข่าวว่าเออเขาจะยุบสาขาต้อง
ที่เมื่อก่อน นะมากกว่านี้เยอะ
ค่ะ
เรียกว่ายุบสาขานะครับเพราะว่าเป็นการย้ายฐานผลิตไปอยู่ที่จุดจุดเดียว
อืมอืมอืม อือหือ
อ่าไม่ใช่การปิดกิจการกิจกิจการหรืออะไรนะครับเป็นการยุบสาขายุบโรงผลิตตรงเนี้ยไปรวมกันนะครับแต่เขาก็ได้บอกว่าพนักงานคนไหนเนี่ยที่จะไปไอจังหวัดอยุธยาเนี่ยด้วยกันเนี่ยเขารับหมดเลยนะให้เงินเพิ่มด้วย
เออไม่ได้ปิดไปเลย ค่ะ อืม
เพราะว่าเขาก็ต้องการคนเหมือนกัน
เออ
นะครับเพราะฉะนั้นคือแค่ย้ายจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งคุณสมัครใจหรือเปล่า
เอาเป็นว่าใครเต็มใจที่จะอ่ะ
อืม
ปิดไปแล้วอาจจะไม่สะดวกไปอยู่อยุธยา
ครับ
ส่วนใหญ่หลายเออมันก็มีบางส่วนที่อ่ะเต็มใจที่จะไม่เป็นไรไม่ได้ไปแต่บางบางส่วนก็มีแบบปะไปทำต่ออยุธยาฉันไปได้ก็ย้ายกันไป
อืม ครับ อ่า อ่า
เออแบบนั้น
แต่เท่าที่ผมสอบถามมานี่คือคนที่ไปต่อเนี่ยส่วนน้อยนะครับแต่ส่วนมากก็คือขอค่าทดแทนแล้วก็ขอออกเองโดยดีซึ่งพนักงานก็สมัครใจ
ค่ะ น้อยใช่ไหม เออ อืม
นะครับเพราะว่าก็เข้าใจบริษัทเขาบอกเข้าใจบริษัทแล้วก็เออคือทุกคนรักกันน่ะ
ค่ะ เนี่ยชอบภาพเนี้ย
แล้วก็ยินยอมอ่ะเออ
ชอบภาพนี้จริง
เนี่ยเดี๋ยวเราไปเพลดูภาพเต็มๆกันก่อนนะครับคือวันสุดท้ายพี่ต้าวันสุดท้ายที่ต้องเข้ามาทำงานเนี่ยเนี่ยคือรถบัสนะครับที่มารับพนักงานทุกวันทุกวันที่เขาใช้ชีวิตทุกวันเนี่ย
ๆอืม รับ รับส่งรับส่งเนาะ
อืมแล้วทีนี้วันเป็นวันสุดท้ายที่เขาจะต้องนั่งและเขาจะต้องนั่งมาที่บริษัทนี้ นะครับแล้วทีนี้คือผู้บริหารก็เป็นวันสุดท้ายและหลังเลิกงานผู้บริหารทุกฝ่ายอ่ะ
โอ้ยพี่เขาร้องไห้เหรอเมื่อกี้เหมือนปาดน้ำตา
ใช่อันนี้คือคนที่โบกมือนี่คือผู้บริหารนะฮะอันนี้ชัดเลยนะครับ
อืมโอ้ยนี่อ่ะอันนี้ฝั่งข้างในเนาะโอ้ยดูสิดูสิ
อืม ครับ ดูคือแบบทุกคนน้ำตาคลออ่ะพี่ต้าคือเมื่อวานนี้ผมสัมภาษณ์คุณพี่คนนี้ไปนะครับก็น้ำตาเอ่อเลยนะแบบโอ้มันผูกพันมันมีลูกมีหลานก็เอามารอที่นี่มาเลี้ยงกันเป็นครอบครัวเขาบอกว่าเขาดูแลเป็นแบบครอบครัว
เออใช่ไหมอ้ายดูสิยืนรอส่งกันบ๊ายบายค่ะโอ้ยน่ารักน่ารัก
อืม เนี่ยบายบายอันนี้คือทีมผู้บริหารหมดเลยนะครับมาโบกมือลา
มายืนส่งพนักงานเนาะ
นะ
ทำงานกันวันสุดท้ายได้เจอกันวันสุดท้าย
ครับ อืมคือสาวๆโรงงานหนุ่มๆโรงงานเนี่ยก็ที่ทำงานในบริษัทนี้นะครับก็โพสต์อำลากันเป็นครั้งสุดท้ายผูกพันเหลือเกินเป็นความทรงจำนะครับเรียกได้ว่าซึ้งๆนะ
อืม ค่ะเออน่ารักน่ารัก
อืมแต่ทุกคนเต็มใจนะครับเต็มใจและเข้าใจ
ค่ะ
ที่ที่รับสถานการณ์นี้นะครับผมอ่าก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะ
อืมอ่ะเป็นกำลังใจเนาะ สู้ๆกันนะคะพี่เออน่ารัก
สู้ๆนะครับผม